สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงครึ่งปีหลัง สองห้าหกเจ็ด นะครับภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างภาพรวมของคุณนะฮะถือว่าค่อนข้างนะฮะจะเป็นไปในทิศทางที่โอเคนะครับในมุมของโหราศาสตร์นะครับถือว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นยัง standby อยู่นะครับภาษาหมอดูเนี่ยเขาจะดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนราหูนะฮะถึงคุณจะรู้สึกอึดอัดติดขัดหรือมีปัญหานะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วจะมีคนนั้นพร้อมให้การช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะครับผมหลังจากนี้เป็นต้นไปครับผมตามนี้นะครับและอีกประการสำคัญครับในมุมในเรื่องเกี่ยวกับการที่หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะครับอาจารย์อยากที่จะศึกษาอะไรเพิ่มเติมเพื่อมาพัฒนานะฮะเรื่องเกี่ยวกับการงานหน้าที่การงานของท่านนะฮะก็สามารถที่จะทำได้และมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จด้วยนะครับหรือบางคนบางท่านนะครับ อยู่ในวัยในเรื่องของการศึกษานะฮะต่อตรีนะต่อโทต่อเอกนะฮะหรือไม่เกี่ยวกับตรีโทเอกนะครับแต่หมายถึงว่าเป็นการศึกษานะเฉพาะทางนะการศึกษาเพื่ออาชีพนะครับเรียนสามเดือนหกเดือนจบปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะมาประกอบอาชีพได้ตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีนะฮะต่อคนที่เกิดลัคนาราศีนี้เป็นที่สุดนะครับและสิ่งสำคัญนะครับในจังหวะตอนนี้นะฮะดาวนะฮะตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับนะฮะการงานนะครับถ้าเลยหลังจากเข้าช่วงนะฮะนี้ไปต้นไปนะครับประมาณสักต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะที่มีปัญหาหรือจุกจิกก่อนหน้านะฮะจะมีความลงตัวมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับหรือบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยถ้าคุณนั้นมีอารมณ์ความคิดหรือความไม่สบายใจหรืออกหักเรื่องของการงานในช่วงก่อนหน้านี้ครับอย่าเพิ่งท้ออย่าอย่าเพิ่งนะไม่สบายใจนะครับเดี๋ยวมันจะมีอะไรหลายอย่างที่กลับมาโอเคขึ้นหรือคุณนั้นจะมีโอกาสได้รับโอกาสที่ดีนะฮะจากสิ่งที่ผิดหวังมาก่อนหน้าช่างมันนะฮะเดี๋ยวเจอเจอสิ่งดีเนี่ยเข้ามาอย่างแน่นอนในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนใครก็ตามทีครับที่มองหาในเรื่องเกี่ยวกับโอกาสเรื่องเริ่มต้นของธุรกิจนะครับคุณจะมีมุมที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับอะไรการประกอบกิจประกอบการใหม่ๆนะครับบางคนบอกอาจารย์ไม่มีความรู้เลยนะฮะไปซื้อแฟรนไชส์เออจบเลยนะแฟรนไชส์เริ่มต้นอย่างเงี้ยนะหมูปิ้งนะ แปดพัน เก้าพัน ก็มีละหลักหมื่นก็มีหลักแสนก็มีหลักล้านก็มีนะฮะก็คือมีคนเนี่ยมีโมเดลมาให้คุณละนะแค่คุณเนี่ยปฏิบัติตามเขาปุ๊บเนี่ยตรงนี้จบนะแค่เหลือการหาสถานที่เท่านั้นเองนะครับผมตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าโมเดลนะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานณขณะนี้มีผลตอบรับที่ดีนะฮะอย่างแน่นอนครับใครก็ตามทีนะฮะที่สมัครงานใหม่หาโอกาสใหม่ๆนะครับคุณมีโอกาสนะฮะเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้เหลือแต่เพียงนะฮะคุณจะไขว่คว้ามันหรือเปล่าหรือแบบอาจารย์ นะโอกาสเข้ามาแล้วแต่ไม่กล้าที่จะไปมันก็เสียดายโอกาสเท่านั้นเองนะฮะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตั้งจิตตั้งใจทำอะไรทำให้เต็มที่เรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จของการงานจะมีเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังอย่างแน่นอนถึงจะมีอุปสรรคบ้างแต่ด้วยดวงของคุณนั้นน่ะมีความมุ่งมั่นนะฮะเพราะคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับ มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวที่เขาเรียกอดทนบึกบึนนะงานหนักไม่เกี่ยงนะครับแต่บางทีท้อเนี่ยอาจจะแบบฝังในจิตใจเยอะเพราะฉะนั้นอย่าท้อนะแล้วก็มีความมุ่งมั่นให้เต็มที่ยังไงเสียเรื่องงานจะโอเคอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับเงินทองของท่านนะครับในภาพรวมของช่วงครึ่งปีหลังนะครับดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีนี้นะฮะภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่า ตนุกระดุมพระนะฮะดาวประจำตัวนะโคจรอยู่ในภพการเงินครับแปลว่าเป็นพื้นฐานดวงที่มีความมุ่งมั่นครับหรือการที่มีปณิธานว่าเราต้องการเงินเท่านี้เอ๊ะพอมันมีปณิธานของเงินเท่านี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะตั้งไว้เนี่ยเราจะหาเงินเท่านี้จากตรงไหนบ้างนะเพราะฉะนั้นแปลว่ามันไปมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลเนี่ยนะมันก็ต้องหาเหตุเพื่อไปถึงผลให้ได้ แล้วตามดวงของคุณเนี่ยสามารถที่จะหาเหตุเพื่อไปสู่ผลลัพธ์นะฮะที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่คุณตั้งใจไว้เช่นตอนนี้ต้องการที่จะมีรายได้นะเดือนละ สามหมื่น อ่ะคุณก็ต้องรีบหาแล้วตอนนี้ได้ สองหมื่น อีกหมื่นนึงจะหายังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณจะมีปัญญาความคิดนะตั้งใจแล้วคุณจะได้ตามใจปรารถนาอย่างแน่นอนครับต้องการนะตั้งปณิธานไว้แสนหนึ่งเออและตั้งใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยคุณก็มีมุมที่จะอะไรหาได้นะฮะเช่นเดียวกันครับในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าในพื้นฐานดวงในหลักของโหราศาสตร์นะครับมีผลตอบรับที่ดีนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับอะไรการงานนะฮะนะเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีนะและส่งผลต่อการเงินที่ดีตามไปด้วยอาจารย์ผู้ขอการันตีเช่นเดียวกันครับผมตามนี้นะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับอะไรความรักนะครับจากพื้นฐานดวงเนี่ยณขณะนี้นะครับดวงเนี้ย ไม่ปฏิเสธนะฮะในเรื่องของการมีชีวิตคู่นะที่ดีนะฮะ ตรงจุดนี้แปลว่าอะไรถ้าคุณนั้นหมายมั่นปั้นมือที่จะสานต่อในเรื่องเกี่ยวข้องความรักเช่นณขณะนี้กำลังจีบจีบกันอยู่มีสิทธิ์ที่จะเป็นแฟนได้ไหมก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแฟนได้นะครับ จากแฟนนะฮะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะฮะเป็นคู่นะใช้ชีวิตคู่เช่นแต่งงานนะฮะจดทะเบียนสมรสนะรดน้ำสังมีลูกด้วยกันนะครับเพื่อพัฒนานะครอบครัวนะฮะไปอีกก้าวหนึ่งนะฮะก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายครับในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดครับในดวงณขณะนี้ครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับ ในภพปุตตะครับ ปุตตะในภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกตำแหน่งเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับบุตร เกี่ยวกับบริวารนะครับ ตอนนี้นะฮะมีดาวศุภเคราะห์ ศุภเคราะห์คือดาวดีนะฮะ โคจรครับอยู่ในภพเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าคุณนั้นตั้งใจนะฮะที่จะมีลูกนะฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะมีได้ แต่ลูกตรงจุดนี้นะฮะมันก็แปลได้หลายอย่างเช่นนะมีด้วยการมีแบบธรรมชาตินะหรือสองใครก็ตามทีที่มีลูกยากในช่วงปัจจุบันนี้ครับก็ปรึกษาแพทย์นะทำกิฟนะเด็กหลอดแก้วหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะนะทำแล้วติดครับผมเป็นแบบนั้นครับนี่คือข้อที่ดีนะฮะแต่ข้อเสียแปลว่าใครก็ตามทีที่ไม่มีความพร้อมในเรื่องเกี่ยวกับการมีบุตรนะฮะไอ้ดาวดวงนี้อยู่ในภพลูกเนี่ยบ่งบอกว่าอาจจะมีมุมแบบว่า มีลูกแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะซึ่งมันจะทำให้เป็นภาระคุณสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้ไอ้ตรงจุดนี้อาจจะเป็นปัญหาได้เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้คุณต้องอะไรวางแผนให้ดีๆในเรื่องเกี่ยวกับการมีครอบครัวนะฮะนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำตรงจุดนี้นะครับ ส่วน ตามดวงแล้วในเรื่องอื่นมีอะไรที่ต้องน่าห่วงไหมครับตามดวงแล้วเนี่ยนะฮะถ้ามองในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บการป่วยนะครับดาวศุภเคราะห์ก็ยังอยู่ในผลที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการเจ็บป่วยนะครับปรึกษาแพทย์นะฮะเฉพาะทางนะครับจะมีมุมของการได้รักษาที่โอเคครับที่ร้ายจะบรรเทานะฮะที่เบาก็จะเสื่อมคลายนะครับเป็นแบบนี้อย่างแน่นอนสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวสามารถที่จะนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ไหนครับดูดวงเป็นการส่วนตัวนี่ครับ แอส ไซน์ ฮะ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ